สวัสดีครับ วันนี้เรามา ชมกิจการของข้าราชการเกษียณท่านหนึ่ง นะครับ นี่สวน ยางพารานะ ที่นี้ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ เนี่ยก็ สวนนี่พอเกษียณแล้วก็ กำลังไม่มีนะครับ น้ำก็จะเริ่มรกกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้คนอื่นมากรีดทีนี้ผิวดูผิวยางนะครับ การกรีดที่ หน้ายางก็เสีย นะครับดูต้นยางครับ <laughs> น้ำยางยังอุตส่าห์ออกอยู่นะเนี่ย <laughs> นะ ผิวยางเนี่ยตะปุ่มตะป่ำนะเสียดายนะครับ เสียดาย ต้นยางก็ โตแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนนี้นะครับ เพื่อ นั่นก็ใช้พื้นที่มันเต็มนะ ก็เลยปลูกสละอินโดนะครับตรงเนี้ยนะครับแกปลูกสละอินโดไว้นะกำลังสวยงามทีเดียวครับเริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ สละอินโด สวนสละอินโดที่ สวยงามนะครับเนี่ยระบบน้ำต่อเรียบร้อยเลยนะครับ ระบบน้ำ สละอินโด นะครับ สละอินโดกำลังฮิตกันนะครับ ส่วนข้าการบำนาญ หลายคนนะครับก็ลงเนี่ยนะครับมีที่ดินก็ ทำนี้นะครับมีที่ว่างช่องว่างระหว่างต้นยางเนี่ยปลูกมันก็ทำให้พื้นที่นี่ มันใช้ได้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้ นะ ผลประโยชน์นะครับ เนี่ย รู้สึกว่ามันจะเริ่มได้ผลแล้วนะ เริ่มแทงดอกแล้ว นะครับอันนี้เป็น สละอินโด รู้สึกว่าจะปลูกเนี่ยปีที่2มั้งเนี่ยอายุ2ปีนี่ครับ2ปีเนี่ยขนาดนี้แหละครับ2ปี ต้นสมบูรณ์มากเลย2ปีนะครับเนี่ย สวยงามครับเนี่ย น้ำพอยอดสวยงามเลยครับเนี่ย สละอินโด นะครับ สองข้างทาง สองข้างทาง ต้นใหญ่สมบูรณ์นะ สมบูรณ์มาก เนี่ยระบบน้ำเนี่ยลงทุนไม่น้อยนะเนี่ย <laughs> ที่มันเป็นดอกบ่มีบ่เคยโลนบ่ละบ่
อ๋อมันนี่มันก็เป็นดอกมันก็มันขั้นบาน
โอ้
นี่หมากมันนี่
ใส่หมากมันเริ่มเป็นแล้วบ่
แต่ว่ามันพึ่งอันนั้นเนาะมันพึ่ง นี่หมากมัน
โอ้นี่ครับเริ่มได้ผลแล้วครับปีที่สองเนาะอายุ2 ปีเนี่ยเนาะ
2 ปีกว่า
ปีกว่านี่ขึ้นปีที่สอง
2 ปีกว่า2 ปีครึ่ง
เริ่มจับผลแล้วครับนี่อันนี้มัน ไม่ได้ผสมนี่เนาะนี่เนาะ
ไอ้ผสมอยู่แต่ว่ามัน
บ่
บ่ค่อยได้ผสมเพราะว่าบ่ทันมีเวลาเลาะ
อ๋อนี่ครับเริ่มได้ผลแล้วครับปีที่สอง
ช่อดอกพวกนั้น
อ๋อช่อดอก
มันกำลังรถก็ ช่อดอกมันบ่ทันบาน
ครับนี่ ต้นสมบูรณ์ครับดู สมบูรณ์สวยงามครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยปีกว่าจะเข้า2 ปียังไม่เต็มดีนะ ปีหน้านี่น่าจะผลผลิตน่าจะเต็มที่เต็มพื้นที่เลย นะครับ ปลูกใน สวนยางพารา ถ้าใครเอาแนวคิดนี้ไปใช้ก็โอเคเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นผักกูดนะครับผักกูดนะ เนี่ยผักกูดเห็นไหมครับอยู่ในสวนยูคาเนี่ยปลูกแซมกันได้นะ เป็นไม้แซมนะครับในร่มผักกูด นะ ผักกูดนะครับ เนี่ยเป็นสวนของคนที่เกษียณแล้ว <laughs> มันมีแต่ใจ นะ มีแต่หัวใจแต่กำลังไม่มีนะครับมันก็เลยกลายเป็นหญ้าคาผสมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เนี่ยจริงๆตรงนี้เป็นสวนผักกูดนะแต่ว่าหญ้าคามันแรงกว่า นะ หญ้าคา นะครับ โอ้สวนสละฝั่งโน้นสวยกว่า ทางโน้นก็สละ นี่เคยทำเป็นโรงเรียนสำหรับเพาะต้นไม้ เดี๋ยวนี้ก็ล้างแล้วนะครับ อันนี้เคยเห็นว่าการใช้ชีวิตของข้าราชการบำนาญ <laughs> นะการใช้ชีวิตของข้าราชการบำนาญสวนก็รกครับมีแต่ใจไม่มีกำลังกำลังวังชามันอ่อนล้าลงใช่ไหม เนี่ยระบบน้ำนี่ก็ลงทุนไม่ใช่น้อยนะ ทำแล้วรื้อรื้อแล้วทำนะครับนี่ครับต้นยาง นะ เป็นบ่อพักน้ำแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็ นี่ครับ บ่อปลา น่าจะมีปลาอยู่นะนี่นะครับ เยอะนี่คือสวนของข้าการบำนาญ โอเคนะครับ ต้นยางพารานะ พื้นที่20 ไร่ไม่ใช่ธรรมดานะ โอเคอยู่ ครับนี่ก็ทางลงสวน โดยสวนมะม่วงครับตัวเนี้ยมะม่วง แก้วขมิ้น ปลูกไว้เยอะนะครับเนี่ยกำลังสวยงาม ผลผลิตก็ได้แล้ว มีผลผลิตแล้วนะครับ สารพัดนะสารพัดต้นไม้นะ เนี่ยสวนหมากฝรั่งเนี่ยกลายเป็นป่ารก <laughs> ไม่มีคน นะแก้วขมิ้นก็เป็นติดดอกแล้วเนี่ยกำลังแทงช่อดอกนะแล้วก็ นะครับนี่คือต้นฝรั่งกิมจู ลงทุนไม่เยอะครับเนี่ย ไม่ใช่น้อย คนเกษียณครับ มีความคิดมีหัวใจ ใจสู้แต่ร่างกายมันไม่ไหว นะครับ ข้างล่างนี่ก็จะรื้ออ้อยออกเสร็จแล้วก็จะกลายเป็น ก็จะทำมันอื่น นะคลิปนี้จบแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันในคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับนี่คือชีวิตของข้าราชการเกษียณ